บ้านหนองเลาเพิ่นออกมาซ้อมกันบ่ งานกีฬา
บ้านของเราอ่ะ
เออคือซ้อมอยู่บ้านเพิ่น
อันนี้นะสอนที่บ้าน
อ๋อ ผู้อั่นนอพ่อก็บ่ทันได้ปิดเนาะมันเป็นวัน
ว่าแล้วต้นไม้อยู่เหรอคะมะหรือไม่ขวดเขามาเตะอยู่อะ
เอาเหรอ เป็นตามี
อยู่
คนมาเบิ่งบ่น้อซั้นดอกว่า
ยังอยู่
งานกีฬาปีนี้ มื้ออื่นติเริ่มแม่นบ่ เริ่มวันที่5
เรื่องอะไรมั้ง
งานกีฬาตำบลหนองเม็ก
เนี้ย
เริ่มวันที่5ไปฮอดจักมื้อล่ะลูกฮอดวันที่เท่าใดนี่
เก้าหรอมาเขาไม่ได้ไปดิ
ฮอดวันที่8โอ
ไอ้เก้าหรอมาเขาไม่ได้ไป
้ งานกีฬาตำบลหนองเม็กเริ่มวันที่5ฮอดวันที่ 8
กูเสียมาพามา
กุมภาพันธ์
นั่นกูคือพามาดีกว่า ก็ปีนว่างหัน
อันนั่งอยู่นี่ก็นักกีฬาจ้า <laughs>
ผิวหันบนไหนมาเนี่ย
นั่งอยู่นี่ก็นักกีฬา
พอผิว
ตอน
หันผมตัวปิดน้ำลังอย่างมาเดี๋ยว